วิธีการอ่านออกเสียงตัวสระสะกด วี ทำปากจูแล้วอ้าปากออกคล้ายตัววีออกเสียงก้ำกัน เอีย อออกเสียงคู่กับยอบวกสระเอียออกเสียงก้ำกัน เอยอออกเสียงคู่กับยอบวกสระเอยออกเสียงก้ำกัน เออ อออกเสียงคู่กับอบวกสระเออออกเสียงก้ำกันและห่อลิ้น เหยา ลอออกเสียงคู่กับยอบวกสระเอาออกเสียงก้ำกันและยกลิ้นลึก เชีย อวออกเสียงคู่กับชอบวกสระเอียออกเสียงก้ำกัน โอเค